นึกถึงช่วงฤดูร้อนที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และความหวาดกลัวที่คุณไม่เคยลืมเลือนได้เลย นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและน่าสะพรึงกลัวในอนิเมะหน้าร้อนที่ฮิคารุจากไป หรือ The Summer Hikaru Died ซึ่งดัดแปลงมาจากมังงะแนวสยองขวัญที่ได้รับรางวัลมากมาย และตอนนี้ก็ประกาศซีซั่น 2 อย่างเป็นทางการแล้วทำให้แฟนๆตื่นเต้นกันยกใหญ่ แต่เดี๋ยวก่อนนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของความลึกลับที่รอคอยคุณอยู่ มังงะต้นฉบับเรื่องนี้ถูกตีพิมพ์ โดยสำนักพิมพ์ชื่อดังอย่างคอโดโคเวอร์และร่วมสร้างสรรค์ โดย Cyber Agent รวมถึงคอโดโคเวอร์อีกครั้งหนึ่งงานแอนิเมชันได้รับการดูแลอย่างพิถีพิถัน โดย Skins Pictures และถูกฉายแบบ Exclusive บนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งยอดนิยมอย่าง Netflix โดยซีซั่น1ได้จบลงอย่างสมบูรณ์ด้วยทั้งหมด 12 ตอน และตอนนี้ก็มีข่าวดีคือซีซั่น2ได้รับการประกาศแล้วทำให้แฟนๆ สามารถเตรียมใจรอชมภาคต่อที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นได้เลย สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูซีซั่น1ลองคลิกไปชมได้ที่นี่เลย https://www.online-station.net/anime/896639 และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไป มังงะเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องสยองขวัญธรรมดาธรรมดาแต่เป็นการเล่าถึงกระบวนการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ของโยชิกิ เด็กหนุ่มมัธยมปลายคนหนึ่งที่ดูธรรมดาธรรมดาแต่ชีวิตของเขาถูกพลิกผัน ด้วยเหตุการณ์ลึกลับ และน่ากลัวมากมาย ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเมื่อเขาได้พบกับฮิคารุ สิ่งมีชีวิตที่ดูคล้ายคลึงกับอินโดฮิคารุ เพื่อนสมัยเด็กของเขาแต่แท้จริงแล้ว เป็นตัวตนลึกลับที่เลียนแบบเพื่อนเอกาเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพว่าโยชิกิกำลังเผชิญหน้ากับความลึกลับที่ผสมผสานระหว่างมิตรภาพในวัยเด็กกับความหวาดกลัวที่ค่อยๆ เผยตัวออกมาทำให้เรื่องราวนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบธีมการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเช่นการจากไปของเพื่อนสนิท หรือการค้นหาตัวตนในช่วงวัยรุ่น ซึ่งอาจทำให้บางคนรู้สึกสะท้อนกับประสบการณ์ส่วนตัวได้อย่างน่าสนใจ ตั้งแต่วันที่ออกอากาศตอนแรก เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมซีรีส์นี้ได้ครอบครองหัวใจของแฟนๆ ด้วยภาพที่สยิวเส้นขนและการออกแบบเสียงที่ดื่มด่ำจนแทบหลับตาไม่ได้ หลังจากตอนที่ 2 ออกมาอนิเมะเรื่องนี้ก็ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งใน 10 ซีรีส์ยอดนิยมประจำวัน ของญี่ปุ่นบน Netflix และยังคงรักษาอันดับหนึ่งในการจัดอันดับอนิเมะประจำสัปดาห์ของอเบมต่อเนื่อง ถึง 3 สัปดาห์เต็มสร้างกระแสฮือฮาไปทั่วทั้งฤดูร้อนปี 2025 และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้น ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาจากแค่ความสยองขวัญ แต่ยังรวมถึงการเล่าเรื่องที่ลึกซึ้ง หงทำให้ผู้ชมหลายคนตั้งคำถามว่าเรื่องราวนี้กำลังพูดถึงอะไรมากกว่าการหวาดกลัวเช่น การเผชิญหน้ากับความสูญเสียหรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ซึ่งอาจเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันได้ว่ามันเป็นการตีความที่ลึกเกินไปหรือไม่ เนื่องในโอกาสประกาศซีซั่น 2 ทีมงานได้เผยภาพประกอบพิเศษสุด Exclusive จากโมคุโมคุเรนผู้สร้างมังงะต้นฉบับ และทาคาฮาชิยูอิจิผู้ดูแลการออกแบบตัวละคร รวมถึงคำพูดจากนักพากย์เสียงชื่อดังอย่างโคบายาชิชิอากิ ผู้ให้เสียงโยชิกิ และอุเมดะชูอิจิโร่ผู้ให้เสียงฮิคารุ แฟนๆ สามารถติดตามชมภาคต่อของซีรีส์นี้ได้ ซึ่งได้สร้างความฮือฮาในช่วงฤดูร้อนปี 2025 และอาจนำมา ซึ่งการถกเถียงใหม่ๆ เกี่ยวกับธีมต่างๆ ในเรื่อง แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่อาจทำให้หลายคนเห็นต่าง บางคนอาจมองว่าอนิเมะนี้เป็นแค่ความบันเทิง สยองขวัญธรรมดาแต่คนอื่นๆ อาจเห็นว่ามันกำลังท้าทายความคิดเกี่ยวกับมิตรภาพและความตายในแบบที่ลึกซึ้งจนอาจทำให้เกิดคำถามว่า เราควรตีความเรื่องราวในมุมมองที่ปกติ หรือลึกลับมากกว่ากันคุณคิดอย่างไร มันเป็นการเล่าเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจหรือแค่ความหวาดกลัวเปล่าๆ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยเราชอบฟังความคิดเห็นที่แตกต่างกัน อย่าลืมติดตามอนิเมะต่างๆที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ได้ที่ Online Station แหล่งรวมอนิเมะชั้นนำ https://www.online-station.net/anime และชมรายการทั้งหมดได้ที่นี่ https://www.online-station.net/anime เพราะที่นี่คือที่ที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจแบบนี้แน่นอน